สวัสดีครับนี่ผม Hengjear Gaming นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเป็นหน้าเว็บไซต์ของพี่เกมผมซึ่งตอนนี้ครับผมได้ไปรู้ข่าวร้ายอันนึงมานะครับผมเป็นข่าวร้ายที่มากับอัปเดตนี้เลยนะครับเมื่อทุกคนเข้ามาในเว็บไซต์พี่เกมเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยครับ มันจะเจอกับอันนี้ไม่ค่อยจะ ข่าวร้ายมากเท่าไหร่นะครับก็คือ คูณ2อีเวนต์เนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มเป็น คูณ4อีเวนต์มาแทนนะครับผมในสักวันหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ สำหรับ นี่นะครับสำหรับอีกอย่างหนึ่งครับเป็นข่าวร้ายที่ร้ายมากๆเลยนะครับ ก็คือ อันนี้ผมว่าไม่ต้องให้แปลไทยก็ได้ผม สรุปให้ฟังก็คือสัตว์เลี้ยง hardcore เนี่ยนะครับผมจะไม่สามารถใช้โลกปกติได้นะครับ เด็ดขาดเลยนะครับไม่ว่าจะมีสัตว์ยักษ์หรือไม่ก็ตาม สัตว์เลี้ยง hardcore เนี่ยจะไม่สามารถใช้กับโลกปกติได้เลยนะครับก็คือสัตว์ยักษ์เนี่ยมันจะไม่ก๊อปปี้ damage ของโลก hardcore มาเนี่ยนั่นเองผมถ้าเราอยู่ในโลกปกตินะครับมันจะไม่ ก๊อปปี้สัตว์เลี้ยง hardcore เนาะแต่ว่ามันจะก๊อปปี้สัตว์เลี้ยงโลกปกติแทนนะผมแต่พอไปอยู่โลก hardcore ก็น่า สัตว์ยักษ์ก็จะก๊อปปี้สัตว์เลี้ยง hardcore ตัวนั้นนั่นเองผมก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายที่ร้ายมากๆเลยนะครับเหมือนเพราะว่าเหตุผลที่เกียร์ทำอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าปรับความสมดุลนั่นเองนะครับเราก็จะไม่สามารถตีเอ็มหีบยักษ์ในโลก Pixel World ได้แล้วครับซึ่งก็จะทำให้ฟาร์มเงินยากขึ้นนั่นเองแต่คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ